ร้อยตำรวจเอกกิตติพัฒน์คำนนท์รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนรถจักรยานยนต์และรถเก๋งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบอลหมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีหกสี่หนึ่งสี่ชลบุรีที่ชนอัดอยู่กับเสาไฟฟ้าสภาพด้านหน้าพังยับเยินคนขับอ้างว่าตนเองชื่อนายชัยพลพุ่มคงอยู่ในอาการอาละวาดหนักทำให้ตำรวจต้องควบคุมตัวไว้ส่วนคนนั่งข้างคนขับนอนได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายเจสันสิงหาด้านหน้ารถกระบะยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายอิสภาคสิงคบูรณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายข้างรถกระบะยังพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีดำทะเบียน สองกไก่สศาลาสี่หกศูนย์สอง ชลบุรีได้รับความเสียหายโดยมีนายวิโรจน์เวชวันอายุ สี่สิบแปด ปีวินจักรยานยนต์เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเจ้าหน้าที่เร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถ่ายรูปบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนนำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ขับขี่รถยนต์กระบะที่อยู่ในอาการมึนเมาจนไม่สามารถควบคุมตนเองได้ท้าทายเจ้าหน้าที่ให้ทำการชกต่อยทำให้คนที่มาดูเหตุการณ์ไม่พอใจหวิดกลุ่มประชาทัณฑ์เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองพัทยาต่อไป